หรือเปล่านะนึกดีๆสิ อาชีพเราในเรื่องเนี่ย เป็นชื่อเฉพาะฮะเพราะว่า เหมือนบ้านพระเอกทำ ธุรกิจแบบครีมน้ำหอมอะไรแบบ
Mini heart หน่อยพิงลูกสาวโอเคอ้ายน่ารัก
อ่าเดี๋ยวมี moment ก่อนมี moment ก่อน จีบกันแน่นอนในกองนะครับ นี่แหละฮะเปิดตัวเลย
อ่า
เออไม่เชื่อมองตา ปีหน้าแต่งแน่นะฮะ
เสิร์ฟนะจ๊ะ
แต่งหญิงนะครับมิก
<laughs>
เอาผ้าขนหนูมาปะเนี่ย โอเคผ้าขนหนูโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านครับผม
นะ
มิกพิงพลอยครับสวัสดีเป็นทางการนะฮะยิ้มนะยิ้มจิกยิ้มไปนะฮะเดี๋ยวพี่ๆจะเก็บภาพวิดีโอก่อน
มิกพิงพลอย
แล้วไปใส่เพลงเองที่ถูกลิขสิทธิ์นะครับ ไม่งั้นคือจะโดน Facebook นะครับปิดกั้น โอเค จิกยิ้มไปก่อนนะครับทุกท่านครับ
ยิ้มก่อนนะไม่
ขอกล้องขอกล้องนี้ด้วยครับ
โอเคแล้วเดี๋ยวจะมีโชว์ Welcome to Thailand นะฮะจากพี่ลูกน้ำด้วย อยุธยาเมืองเก่าอุทยานเขาใหญ่
ขอบคุณครับ
ดอยสุเทพเชียงใหม่
พิงพลอยนะจ๊ะ
โอเค นะครับ
เอ
และตอนนี้นะค้รับขอบคุณนักแสดงก่อนเลยครับผมหล่อมาก
ย
มินชีหล่อสุดๆไม่ใช่
ขอกล้องนี้นะครับกล้องนี้นะครับหนึ่งสอง
นะฮะ ภูมิมินชีและก็สัญชัยนะครับผม สำหรับละครเรื่องนี้แผนรักฉบับร้าย พี่น้ำใจเย็นๆนะพี่ เดี๋ยวสักชั่วโมงเราขึ้นมาแล้วไม่ได้ขึ้นมาร้องเพลงนะครับขึ้นมาตบปากนิวหนวดนะฮะแซวเยอะเกินไปแล้วเดี๋ยวเจอพายุทอร์นาโดแน่นอน ไม่มีใครห้ามเลยแม่โอเค อ่ะปรบมือให้กับแท็กทีมทั้งสี่ท่านหน่อยฮะ นะครับ สนุกสนานนะครับ นี่เป็นการเจอกันในรอบแปดปีนะครับของพี่มิกค์ทองระย้าและพี่พิ้งค์พลอยปภาวดีนะฮะจากละครเรื่องแรกของพิ้งค์พลอยที่จริงๆเขาเล่นเป็นแฟนเก่ามิกนะในโปรเจกต์ภารกิจรักนะฮะ
อ๋อ
ออกมาเบรกแรกสิ้นเลยนะครับตอนนั้นพิ้งค์พลอยเพิ่งเข้าช่องเจ็ดมาจนตอนนี้มาเจอกันเต็มๆแล้วนะฮะกับละครเรื่องนี้แผนรักฉบับ